ภายใต้วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและรายได้ของประชาชน กระทรวงพาณิชย์ โดยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จึงได้ขับเคลื่อนและผลักดันโครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน โดยประสานผู้ผลิต ห้างสรรพสินค้า ทั้งโมเดิร์นเทรดและห้างท้องถิ่น นำสินค้ามาลดราคาใน 6 กลุ่มสินค้าจำนวน 4,845 รายการ ลดราคาต่ำกว่าปกติสูงสุดถึง 68% โดยได้ดำเนินโครงการล็อต1ตั้งแต่กลางเดือนเมษายน 2563 และจัดลดราคาสินค้าเพิ่มในล็อต 2 และล็อต 3 ซึ่งโครงการได้รับเสียงตอบรับจากประชาชน ว่าเป็นมาตรการที่ถูกใจประชาชนเป็นลำดับที่ 1 กว่า 90.9% ถือเป็นผลงานที่โดดเด่นของรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ วันนี้เป็นความตั้งใจอีกครั้งหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์ โดยการขับเคลื่อนและผลักดันของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมทั่วถึง ภายใต้โครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนLOT4 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญเข้าสู่การเปิดตัวโครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนLOT4ณ บัดนี้